ค่ะ อุปกรณ์ในการเย็บแผลนะคะ ในเซตก็จะมีผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลาง needle holder กรรไกรตัดไหม tooth forceps non tooth forceps เข็ม ไนลอน สำลี และก๊อซค่ะ นอกเซตนะคะก็จะมี normal saline povidone scrub หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Xylocaine syringe เข็มเบอร์ สิบแปดสำหรับดอยา แล้วก็เข็มเบอร์ ยี่สิบสี่สำหรับฉีดยาค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประเมินบาดแผลนะคะ ก็จะสอบถามผู้ป่วยว่าเป็นแผลบริเวณใด วันเวลาและสถานที่ที่เกิดนะคะ แล้วก็มีการรักษาและปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือไม่ แล้วก็ประเมินขนาดของบาดแผลนะคะ ความกว้าง ความยาว ความลึกเท่าไหร่ค่ะ แผลนี้นะคะก็จะมีความลึก ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความยาว สาม เซนติเมตรค่ะ
หนึ่งนะคะ การติดพลาสเตอร์นะคะ พลาสเตอร์เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่แพทย์มักจะใช้ในการปิดแผลนะคะ เพื่อการดูแลแผลเนื่องจากพลาสเตอร์นะคะ จะช่วยป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อจากสิ่งสกปรกค่ะ สองนะคะ ดูแลแผลให้แห้งอยู่เสมอค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆที่ควรระมัดระวังในการดูแลแผลให้แผลแห้งและหลีกเลี่ยงไม่ให้แผลโดนน้ำนะคะ เพราะจะทำให้แผลที่เย็บไว้นั้นไม่สมานค่ะ สามนะคะ หลีกเลี่ยงการยกของหนักค่ะ สี่นะคะ การดูแลแผลเป็นการดูแลเพื่อให้แผลกลับมาสมานตัวได้ดีค่ะ ดังนั้นการยกของหนักหรือว่ากิจกรรมหนักๆนะคะ จะส่งผลให้แผลเกิดการปริแตกได้ค่ะ ห้านะคะ การรับประทานยาฆ่าเชื้อให้ครบค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ แพทย์จะสั่งจ่ายยาฆ่าเชื้อเพื่อลดอาการอักเสบนะคะ จึงควรที่จะต้องรับประทานยาฆ่าเชื้อเพื่อให้ครบตามที่แพทย์สั่งค่ะ หก นะคะ ควรทำความสะอาดรอบบาดแผลด้วยการล้างน้ำเกลือปราศจากเชื้อก่อนนะคะ หากไม่ทราบวิธีอุปกรณ์ไม่สะอาดหรือว่าน้ำยาไม่ถูกชนิดนะคะ อาจจะทำให้แผลอักเสบมากขึ้นค่ะ เจ็ด นะคะ พยายามให้แผลแห้งและสะอาดอยู่เสมอค่ะ ระวังอย่าให้เปียกน้ำหรือว่าสัมผัสสิ่งสกปรกค่ะ แปด นะคะ บาดแผลพุพองที่เป็นตุ่มน้ำใสนะคะ ไม่ควรเจาะตุ่มน้ำให้แตกหรือว่า ลอก ผิดที่ เก้า นะคะ หากมีไข้หรือว่าปวดบาดแผลมีอาการ บวมแดงรอบแผลนะคะ ควรกลับมาพบแพทย์เพื่อตรวจซ้ำค่ะ สิบ นะคะ ผู้ที่ได้รับการเย็บแผลควรกลับมาตรวจซ้ำตามนัดค่ะ ซึ่งปัจจุบันการล้างแผลทุกวันอาจไม่จำเป็นขึ้นอยู่กับชนิดของบาดแผลค่ะ สิบเอ็ด นะคะ รับประทานอาหารจำพวกโปรตีนเพื่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างที่เราได้ ทราบว่าโปรตีนนะคะ จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ดังนั้นควร การดูแลแผลนะคะ จึงต้องรับประทาน โปรตีนเพื่อให้แผลหายเร็วขึ้นค่ะ สิบสอง นะคะ เลี่ยงอาหารหมักดองและอาหารดิบหรือว่า อาหารที่จัดว่าเป็นของแสลงค่ะ ที่เป็นอุปสรรคต่อการดูแลแผล สิบสาม นะคะ งดการออกกำลังกายและการขยับร่างกายมากเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้แผลได้รับการกระทบกระเทือนได้ค่ะ สิบสี่ นะคะ สารพิษที่อยู่ในบุหรี่นะคะ จะทำลายเซลล์ที่เข้าไปซ่อมแซมบริเวณที่ แผลผ่าตัดนะคะ ให้ลดลง การดูแลแผลผ่าตัดจึงควรงดบุหรี่ค่ะ เพื่อเลี่ยงภาวะผิวหนังขาดเลือดแล้วก็เกิดการติดเชื้อบริเวณแผลนั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ